Innovative Health Promotion Thammasat Podcast สิบสาม ปีที่ยืนหยัดร่วมสร้างสังคมแห่งสุขภาวะ สาขาวิชาการสร้างเสริมสุขภาพเชิงนวัตกรรม คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวการพิชาบุญค้ำชู นักศึกษาชั้นปีที่สี่ คณะสาธารณสุขศาสตร์ สาขา Health Promotion มาพบกับเรื่องราวสุขภาพที่น่าสนใจ ในหัวข้อโครงการพิเศษ ตระหนักพักปอด วันนี้เราจะมาพูดกันในเรื่อง pack-year ใครๆก็รู้ว่าบุหรี่มีพิษภัยร้ายแรงขนาดไหน แต่เหล่านักสูบหลายคนก็ยังอ้างว่าพยายามเท่าไหร่ก็เลิกไม่ได้สักที ถ้าใครเป็นหนึ่งในนั้นนะคะ เราอยากให้คุณลองพยายามดูใหม่ เพราะองค์การอนามัยโลก หรือ ดับเบิลยู เอช โอ เผยข้อมูลที่น่าตกใจว่าในควันบุหรี่เต็มไปด้วยนิโคติน ซึ่งเป็นสารเสพติดค่ะ และมีสารเคมี เจ็ดพัน ชนิด สารพิษมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ชนิด และสารก่อมะเร็งมากกว่า เจ็ดสิบ ชนิดเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนั้น ข้อมูลจากกรมควบคุมโรคที่ระบุว่าการสูบบุหรี่หนึ่งมวนจะทำให้อายุสั้นลง เจ็ด นาที สำหรับใครที่ติดบุหรี่ แต่มั่นใจว่าสูบไม่เยอะแค่นี้ไม่เป็นอะไรหรอก อาจจะต้องทบทวนความคิดดูใหม่นะคะ เพราะในปัจจุบันมีสูตรการคำนวณวัดปริมาณควันบุหรี่ที่สามารถระบุได้ว่าจำนวนบุหรี่ที่คุณสูบตั้งแต่เริ่มสูบจนถึงปัจจุบัน มีความเสี่ยงที่จะทำให้คุณเป็นโรคต่างๆ การสูบบุหรี่ทำให้เสี่ยงต่อการเป็นโรคมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโรคความดันโลหิตสูง โรคถุงลมโป่งพอง โรคหลอดลมอักเสบเรื้อรัง และที่อันตรายที่สุดถึงชีวิตนะคะ คือโรคมะเร็งปอดค่ะ อันดับแรก ทุกคนอาจจะยังสงสัยว่า pack-year คืออะไร มีวิธีการคำนวณอย่างไร เรามีคำตอบให้คุณในวันนี้ค่ะ pack-year คือสูตรการคำนวณปริมาณบุหรี่ที่ผู้สูบ สูบไปในร่างกายตั้งแต่เริ่มสูบถึงปัจจุบัน โดย pack-year สามารถคำนวณได้จากจำนวนบุหรี่ที่สูบในหนึ่งวัน คูณจำนวนปีที่สูบ ทั้งหมดหารด้วย ยี่สิบ จะได้เป็นค่า pack-year ออกมานะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณสูบบุหรี่วันละ ยี่สิบ มวน เป็นเวลา สิบ ปี จะคำนวณค่า pack-year ได้ดังนี้ก็คือ ยี่สิบ คูณ สิบ ทั้งหมดหารด้วย ยี่สิบ จะเท่ากับ สิบ pack-year ค่ะ โดย สิบ pack-year นี้อาจจะหมายถึงสูบบุหรี่ สิบ มวนมานาน ยี่สิบ ปีก็ได้ เพราะความเสี่ยงในการเกิดโรคเท่ากับการสูบบุหรี่วันละ ยี่สิบ มวนมานาน สิบ ปีค่ะ โดยค่า pack-year สามารถบอกเกณฑ์ความเสี่ยงการเกิดโรคได้ดังนี้ค่ะ ถ้ามากกว่า ยี่สิบ pack-year คือปริมาณการสูบสัมพันธ์ต่อการเกิดโรค ทำให้เสี่ยงต่อการเป็นโรคมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโรคความดันโลหิตสูง โรคถุงลมโป่งพอง โรคหลอดลมอักเสบเรื้อรัง แต่ถ้ามากกว่า สามสิบ pack-year เท่ากับเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งปอดค่ะ สำหรับใครนะคะที่สูบบุหรี่ สามารถคำนวณค่า pack-year ของตัวเองเพื่อวัดความเสี่ยงได้เลยนะคะ ถ้าใครที่ลองคำนวณค่า pack-year และผลออกมาต่ำกว่า ยี่สิบ pack-year ก็อย่าชะล่าใจไปค่ะ เชื่อเถอะว่าถ้าสูบต่อไป รับรองว่าคุณมีโอกาสเสี่ยงอย่างแน่นอน เพราะแค่สูบก็เสี่ยงแล้ว จากงานวิจัยยังพบว่าผู้ที่เลิกสูบบุหรี่หนึ่งปีแรก พบว่าค่าทำงานของปอดจะฟื้นฟูเพิ่มขึ้น เป็นจำนวนที่ใกล้เคียงกับค่าทำงานของปอดที่เสื่อมถอยลดลง ถ้าหากคุณยังสูบบุหรี่ต่ออีกด้วยค่ะ นอกจากการคำนวณ pack-year ที่บอกความเสี่ยงของการสูบบุหรี่ที่มีต่อสุขภาพร่างกายแล้ว ยังส่งผลต่อสถานะทางการเงินของเราอีกด้วย บางคนอาจจะคิดว่าราคาบุหรี่แค่ซองละ หกสิบ บาท ร้อย บาท ไม่แพง งั้นเรามาลองคิดค่าใช้จ่ายกันดูค่ะ วิธีคิดคือ ให้เอาจำนวนมวนที่สูบต่อวัน คูณ สามร้อยหกสิบห้า คูณจำนวนปีที่สูบ ทั้งหมดหาร ยี่สิบ จากนั้นนำมาคูณราคาบุหรี่ยี่ห้อที่คุณสูบ ซึ่งของแต่ละคนราคาไม่เท่ากันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณสูบบุหรี่วันละ ยี่สิบ มวน เป็นเวลา ห้า ปี ราคาบุหรี่ซองละ หกสิบ บาท ดังนั้นคุณเสียเงินค่าบุหรี่ไปเท่ากับ หนึ่งแสนเก้าพันห้าร้อย บาท พอมาคำนวณดูแล้วเป็นเงินที่ไม่น้อยเลยค่ะ คุณคิดว่าเงินจำนวนนี้สามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างคะ ถ้าไม่ได้ใช้กับการสูบบุหรี่ สามารถนำเงินไปใช้จ่ายหรือลงทุนให้เกิดประโยชน์มากมาย หรืออาจจะเก็บไว้ใช้ในยามฉุกเฉินตามความต้องการได้ค่ะ เห็นไหมคะว่าบุหรี่นอกจากจะทำร้ายร่างกายของเราแล้ว ยังทำให้สูญเสียเงินก้อนใหญ่อีกด้วยค่ะ โทษของบุหรี่จบไปแล้ว ถ้าใครตั้งใจจะวางบุหรี่ในมือ ก็ขอให้ทราบไว้เลยว่า ผลดีๆจะเกิดขึ้นตั้งแต่เราหยุดสูบ โดยข้อมูลจากสสส ระบุว่า หลังจากหยุดสูบ ยี่สิบ นาทีแรก ชีพจรจะกลับมาเต้นปกติ หลังจากหยุดสูบ แปด ชั่วโมง ปริมาณออกซิเจนในเลือดจะกลับคืนสู่ปกติ ปริมาณสารนิโคตินและคาร์บอนมอนอกไซด์ในร่างกายจะลดลงครึ่งหนึ่ง และถ้าหลังจากเลิกสูบ สองถึงสิบสอง สัปดาห์ เหงือกและฟัน รวมถึงการไหลเวียนเลือดจะดีขึ้น เลิกสูบ สามถึงเก้า เดือน การทำงานของปอดจะดีขึ้น และอาการไอจะลดลง หลังจากเลิกสูบหนึ่งปี ความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจจะลดลงกว่าครึ่งนะคะ และหลังจากเลิกสูบสิบปี ลดความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งปอดได้ครึ่งหนึ่ง หลังจากเลิกสูบสิบห้าปี สภาพหัวใจกลับคืนสู่ปกติ เหมือนคนไม่เคยสูบบุหรี่เลย เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับสาระเกี่ยวกับบุหรี่ที่เรานำมาฝากในวันนี้ นอกจากจะได้สาระความรู้เรื่องการคำนวณปริมาณบุหรี่ที่สูบ หรือค่า pack-year โทษของการสูบบุหรี่ที่ส่งผลต่อด้านสุขภาพร่างกาย และผลเสียด้านการเงิน การเลิกบุหรี่เพียงหนึ่งครั้ง สามารถทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นได้ทุกด้านแน่นอน แบบนี้คงถึงเวลาต้องวางบุหรี่ในมือลงได้แล้วล่ะค่ะ เพราะยิ่งสูบมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งบั่นลมหายใจให้ค่อยๆหมดไปเท่านั้น หากนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตคนใด สนใจต้องการลดละเลิกบุหรี่ เราพร้อมที่จะสู้ไปกับคุณ สามารถแอดไลน์ตระหนักพักปอด Official หรือ ไอ ดี ไลน์ แอท สามเก้าหก เอ อาร์ ที ยู ไอ เรามีผู้เชี่ยวชาญด้านการลดละเลิกบุหรี่ จากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ เป็นผู้ให้คำปรึกษา แนะนำ และตอบคำถาม นอกจากนั้นสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสุขภาพ จากคณะสาธารณสุขศาสตร์ สาขา Health Promotion มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต ได้ผ่านช่องทาง Facebook FPH Thammasat และ Instagram เอฟ พี เอช อันเดอร์สกอร์ thammasat สำหรับวันนี้ ดิฉันนางสาวการพิชาบุญค้ำชู นักศึกษาคณะสาธารณสุขศาสตร์ สาขา Health Promotion ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
มาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเราได้ที่ Facebook Fanpage Health Promotion ธรรมศาสตร์ และ FPH Thammasat อย่าลืมติดตามกันอย่างต่อเนื่อง แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ